เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมจะ ให้ลูกเพจผมเล่น Allain นะครับ ลูกเพจผมที่เล่น Allain มาแล้วในซีซั่นนี้แล้วไม่ชนะเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับผมจะให้เขามาเล่น Allain ในเกมนี้นะครับผมทำไมให้ Allain ยืนบ่ออ๋อเพราะว่าเขาเล่น Allain ไม่ชนะเลยครับซีซั่นนี้ผมเลยจะแก้เคล็ดโดยการให้เขาไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วชนะไปครับ ตัวจริงแล้วแค่นั้น
To take care of your skin.
ขอสิบสองนาทีได้ไหม คืออะไรคุณยีน่าคุณออกเพราะคุณโดนกด โห ยีน่าผมออก คุณช่วยพิมพ์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับว่า Allain ผมก็ออกเหมือนกัน Allain ผมก็ออกเหมือนกันครับ ยีน่าคุณออกเพราะว่าเล่นสู้ไม่ได้ <laughs> แต่ Allain ผมอ่ะยืนบอร์ดตั้งแต่เริ่มครับ อย่าลืมไปดู stream สดที่ Facebook Fanpage นะครับผม เจอกัน ผมขอแนะนำเพจบริการเติมคูปอง RoV ราคาสุดคุ้ม สะดวกปลอดภัย เพจพ่อมดเคเวอร์เปย์โดยใช้แค่ Open ไอ ดี เติมตรงผ่านเว็บไซต์ของ Garena ถ้าสนใจรีบทักไปทางเพจหรือแอดไลน์ไปที่ แอท เคเวอร์เปย์ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง เคเวอร์เปย์ เท่านั้นนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเนาะ ใครสนใจก็สามารถที่จะคลิกด้านล่างได้เลยนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมจะ ให้ลูกเพจผมเล่น Allain นะครับ ลูกเพจผมที่เล่น Allain มาแล้วในซีซั่นนี้แล้วไม่ชนะเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับผมจะให้เขามาเล่น Allain ในเกมนี้นะครับผมใครที่คิดว่าตัวเองแบกแล้วทำให้เขา win rate จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้ก็เข้ามานะครับผม ใครที่คิดว่าคุณเจ๋งนะฮะ อ่านี่ไง รูปก็ใหญ่เกิน นี่เห็นไหม win rate ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผมแคปรูปมาให้แล้วครับ เล่นใน iPad ซะด้วยตึงจัด
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
กินเล่นไปเล่นป่ามาอยู่ ไม่ <laughs> เป็นไรครับผมมีเมนป่าอยู่ ผมกลัวว่าถ้าคนอื่นไปเล่นโลมันจะไม่มีคนเดินเกมเอา
ราบศัตรูให้สิ้น เอาเลย
เออเอาอยู่
Stay tuned for more beauty and skincare tips.
ยืนไว้ยืนไว้ อย่าใจเสียเลน
Be brave trying out different styles. It switches up your mood.
กูแฮกแมปเพื่อน
Nice assisting.
สุดยอด
Blood. Double kill.
ดีมาก
Creative makeup is an art.
You have
กูเอาจริงแล้วแค่นั้น
ไม่อยากจะเชื่อ
enemy.
อันนี้คือแบบอะไรนะวิญญาณจิตงายมาทรงประทับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
I designed the packaging for this lipstick, which is sold exclusively through my stream.
ป้อมเลนมังกร
An ally has been defeated.
ของเราถูกโจมตี
Ultimate.
You feeling it?
ไม่ให้เว้ย
Double kill. An enemy has been defeated.
อิหยังวะ
กำลังไปช่วย
ไม่ให้เดินเว้ยอ่ะมานะอ้อยเม็ดส้มอ่ะ
Makeup for
เขาเป็นส้มสิบเจ็ดตัวแค่นั้นคนเนี้ยคุณจะเอาตัวอะไรอ่ะเขาเป็นส้มทุกตัว
กำลังไปช่วย
เออเขาเป็นส้มทุกตัวเลยคนเนี้ยเงียบๆไปอะไรนะยืนบอกไปนิ่งๆไม่ต้องพิมพ์ด้วยอยู่เหงาเหงาอะไรครับอะไรครับอะไรครับ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Double kill.
Be good to yourself by taking care of your skin.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy.
ก็บอกว่าเอาจริงแล้วน้องสวัสดีครับทำไมให้ Allain ยิมบอกอ๋อเพราะว่าเขาเล่น
Creative
Allain ไม่ชนะเลยครับซีซั่นนี้ผมเลยจะแก้เคล็ดโดยการให้เขาไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วชนะไปครับ
I recommend quality During my stream. Come watch!
Legendary!
โหดเกิน
Your team has destroyed
พี่มาแล้วน้อง เดี๋ยวพี่ไปช่วยละ
Be brave trying out different styles. It switches up your mood. That suits you!
ขออนุญาตเมม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
มันแข็งมันแข็ง ถ้ามันอยู่มันก็ตายอะแค่นั้น อ้าวอะไรอะ
I designed the packaging for this lipstick, which is sold exclusively through my stream.
เอ้า ไม่นัดกับเพื่อนเลยคุณเนี่ย ผมให้เล่นยืนบอร์ดนะครับไม่ต้องงง
Even better!
เขาเหนื่อยเกินไปครับผมให้เขาแบบนั่งรถเข็น
Breathtaking beauty! <sighs> Who dropped my foundation bottle?
เรียกได้ว่าคอนเทนต์คิริโตะนั่งวีลแชร์ก็ว่าได้
Onslaught.
ขอสิบสองนาทีได้ไหม คืออะไรคุณยีน่าคุณออกเพราะคุณโดนกดโหยีน่าผมออก
You feeling it?
คุณช่วยพิมพ์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับว่า Allain ผมก็ออกเหมือน กัน
Brings me the joy of having a thousand different looks.
ว่าแล้วว่าแล้วอะไรมันเพิ่งออกน้อง Allain ผมก็ออกเหมือนกันครับ
ซุปเปอร์
ยีน่าคุณออกเพราะว่าเล่นสู้ไม่ได้ <laughs> แต่ Allain ผมอะยืนบอร์ดตั้งแต่เริ่มครับอ๋อเอาดีเออมา
Am I a beauty or a beast?
ผมขอเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวบอร์ด <laughs> เอ้ย
Your team has destroyed a
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
bloodbath.
My favorite color!
ชื่ออะไรอ่ะ Allain กูโดน report แล้ว
Breathtaking beauty!
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ผมสุ่มมายีน่าก็ใจเสียอยู่อ่ะเจอเวเลสเข้าทรงอ่ะแค่นั้น
Be brave trying out different styles. I recommend quality cosmetics during my stream. Come watch!
มาตั้งใจเล่นหน่อยดีทีมนู้นมึงก็ถอดใจเกินออกมาเล่น
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ออกมาเล่นหน่อยอ๋อไอ้เหี้ยมันก็สี่สี่นะเฮ้ย
I designed the packaging for this. That suits you!
เออมันก็สี่สี่น้อง
You needed a makeover.
สุดยอด
Legendary! Shut down!
พี่มีล้างอยู่
Makeup brings me the joy of having a thousand different looks. Breathtaking beauty!
Onslaught!
You feeling it? My favorite color! That suits you!
วุ๊บไม่ตายว่ะน้องมินหนึ่ง
Blazing lip gloss!
กำลังไปช่วย
Down!
Breathtaking beauty!
An enemy has been defeated! Your team has destroyed a tower.
Creative makeup is an art. That suits you!
แทงป้อมให้อยู่
Bloodbath! Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ป้อมแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยยี่เกี่ยวไม่โดน
Enemy
โอ้มีคนโลภโอเคสิบสองนาทีพอดีอะเรามาลุ้นกันว่า Allain เนี่ยจะโดน report ไหมนะครับ <laughs> อย่า อย่า report Allain นะ เราทำคอนเทนต์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมพิมพ์ให้แล้วนะ
Minchang Horeni Wolf.
ถ้าโดน report ก็ซวยไป แค่นั้น
อิหยังวะ
เฮ้ย
An enemy has been
อะไรวะ นะ
โหดเกิน
defeated.
ไป time to end
Be brave trying out different styles.
let's end this
Switches up your mood. That suits you!
An enemy has been An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
สวย เป็นไงต้นอ่อนบอกแล้วบางครั้งที่เราไม่ทำอะไรเลยเราก็ชนะได้เว้ยแค่เราเป็น Allain เว้ย buff คิริโตะรู้จักปะ ถึงแม้คุณจะไม่ได้เอาคิริโตะมาให้ผมก็ แต่ชอบตรงที่แม่งใจเสียแล้วแม่งออกเกมนั่น อย่าใจเสียเพื่อนเดี๋ยว report ให้ อยู่ Supreme แล้วมาออกเกมทำไมครับ ลบเก้าไปนะน้อง ดีครับสวัสดีครับผม อันนี้ก็ไร้ประโยชน์เกินอะไร คุณเรตติ้ง สี่จุดเจ็ด ได้ยังไง แค่นั้น ผมอยากรู้แค่ว่าเรตติ้ง สี่จุดเจ็ด ได้ยังไง น่าจะต่อให้โดน report เขาน่าจะ report ไม่ติดปะลองไหมลองให้ผม report ไหม